สบายดีเจ้าท่านผู้ชมในอเมริกา แคนาดา 阿拉สก้า ฮาวาย สมาชิก GoodIdeaTV ที่เคารพทุกท่าน วันนี้แก้มหอมมีของดีๆ สมุนไพรดีๆ มาฝากแถมแล้ว นี่เนอะเจ้าตัวใหม่ล่าสุดเลยรับคริสต์มาส New Year ก็คือชาดอกหญ้าขาวฟอกปอดนะเจ้า หลายๆคนก็อาจจะเข้าใจว่า เอ๊ะ ชาดอกหญ้าขาวนี่เปิ้นเอาไปใช้สำหรับคนที่ ติดบุหรี่สูบยาสูบอะไรอย่างแบบนั้น แต่ความจริงไม่ใช่ ชาดอกหญ้าขาวเนี่ยเป็นสมุนไพรพื้นบ้านอยู่ในตำราแพทย์แผนไทย แล้วก็ตำราของอายุรเวทด้วย ก็คือมีการใช้มามากกว่า 5,000 ปี แม้กระทั่งตำรายาของทางเมืองจีนเปิ้นก็ใช้เหมือนกัน เพราะว่าปอดคือจุดกำเนิดของน้ำตามแพทย์แผนจีนเจ้า ฉะนั้นปอดของเราเนี่ย2อันเนี่ยจริงๆเป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดของร่างกาย ปอดแต่ละด้านเนี่ยจะมีถุงลมถึง 1 ล้านถุงลมนะเจ้า ซึ่งจะถูกทำลายไปด้วย สิ่งต่างๆ การปฏิบัติตัว เช่น คนสมัยก่อนเปิ้นหุงหาอาหาร เปิ้นใช้ฟืน ใช้ไม้ใช้ฟืนมันก็ใช้ไม้ใช้ฟืนควันที่ออกมาก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งก็คือเป็นพิษต่อร่างกาย ออกซิเจนเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย แต่คาร์บอนไดออกไซด์เป็นพิษต่อร่างกาย ฉะนั้นมันก็มีหลายอย่าง บ่ว่าจะเป็นถ้าสมัยก่อนก็จะเป็นเรื่องของควันคาร์บอนไดออกไซด์อะไรอย่างต่างๆนะเจ้า หรือว่าตามพื้นดินดินที่มันมีการ อย่างเช่นเปิ้นฮ้องว่าคล้ายๆน้ำพุฮ้อนที่มีพวก เปิ้นฮ้องอะไรอย่างฮะที่มันเหม็นๆน่ะ นึกบอก <laughs> นะเจ้า แล้วก็แต่สมัยใหม่ทุกวันนี้โรค นะเจ้า ไม่ใช่ว่าโรคนะ โรคหรือว่า disease เนี่ยเจ้า มันเจริญก้าวหน้าแล้วพัฒนาแล้ว disease เยอะมากนะเจ้า จนเกิดปรากฏการณ์ปี โควิด-19 โควิด-19 เนี่ยเห็นบอก ก็คือเชื้อไวรัสเนี่ยทำลายโลกใบนี้ เปลี่ยนโลกใบนี้มาเหมือนเดิมอีกต่อไป ฉะนั้นเรื่องของการดูแลปอดเนี่ยสำคัญมากๆ แล้วทุกคนที่ผ่านสถานการณ์การติดโควิดมาเนี่ยปอดก็จะอ่อนแอนะเจ้า ซึ่ง แก้มหอมเพิ่งทำคลิปเกี่ยวกับ popcorn lungs ไปเนาะที่ว่ามันเป็นเยอะขึ้นเป็นเยอะขึ้น แต่วันเนี้ย เรากำลังมาแนะนำในเรื่องของปอด ของคนในยุคปัจจุบันนี้นะเจ้า ที่ว่าผ่านสมบุกสมบันผ่านสงครามโลก ผ่านโควิด ผ่านการทำงานมา ตั้งแต่สมัยก่อนเรื่องฟืนเรื่องอย่างคนที่สูบยาหรือคนที่นั่งใกล้คนสูบยา เปิ้นฮ้องว่า second smoker แล้วก็ third smoker คือคนที่สองอย่างเช่นพ่อสูบบุหรี่ แม่อยู่ข้างๆ แม่เนี่ยเป็น second smoker ซึ่งจะได้รับพิษจากยาบุหรี่ หรือว่าซิการ์เรตเนี่ยมากกว่าคนสูบ เพราะสูบไปเนี่ยพ่นออกพ่นออก คนที่อยู่ข้างๆเนี่ยเปิ้นฮ้องว่า second smoker คือเมีย third smoker คนที่สามคือลูก อย่างเช่น ตี้เฮือนเนี่ย มีโซฟาเป็นผ้า เวลาสูบเนี่ย ผ้าเนี่ยจะหรือว่ากำมะหยี่หรือว่าโซฟาผ้าเนี่ยมันจะดูดควันไว้ ลูกไปโรงเรียนก็จริงตอนพ่อสูบยา แต่ลูกกลับมา ลูกนั่งเล่นอยู่ที่โซฟา ปรากฏว่าลูกเป็นมะเร็งปอด ลูกเป็นปอดอักเสบ อันเนี้ยเปิ้นฮ้องว่า third smoker คือคนสูบยามือที่ 3 อันนี้คือเรื่องของบุหรี่ อันต่อไปในชีวิตของพี่น้องไทยลาวของเราที่อยู่ในอเมริกา ที่สำคัญคือคนที่ทำงานในโรงงานบ่ว่าจะเป็นโรงเย็น เป็นพวกอาหาร frozen ต่างๆ อยู่ในห้องเย็นหนาวเย็น แพ็คพิซซ่ากาแพ็คอาหาร frozen แพ็คอะไรอย่างต่างๆ เนี่ย อยู่ในห้องเย็นตลอดเวลา นั่นน่ะทำให้ปอดชื้น หรือว่าในบางอย่างเนี่ยเจ้าที่เปิ้นต้องใช้สารเคมีในการรักษาอุณหภูมิอาหาร รักษาอุณหภูมิความเย็นเนี่ยอย่างต่างๆ อันนี้ก็เหมือนกัน ก็ได้สูดเข้าไปเปิ้นฮ้องว่าทำให้ปอดชื้น อันต่อไปก็คือทำพวก chemical พวก technician งานโรงงานงานเชื่อม งานพวกทำอาวุธเคมีไออย่างต่างๆ พวกเนี้ยทั้งนั้นเลยเจ้าที่เราต้องสูดดมเข้าไป โอที่นิคมอุตสาหกรรมเนี่ยเห็นบอกตายไปตั้งกี่คนแล้ว เพราะว่าโรงงานมันเป็นโรงงานเคมี ฉะนั้นวันเนี้ยพอเราได้มีโอกาสที่ได้เรียนรู้และเข้าใจแล้วโรคเนี่ยมันโรคเนี่ยมันเยอะขึ้น disease เนี่ยมันเยอะขึ้นไปเรื่อยๆ ฉะนั้นเราจะต้องเรียนรู้ในการดูแลตัวเอง หมอที่ดีที่สุดในโลกคือตัวของเราเองมันมีหมอคนไหนที่จะเก่งกว่าเราได้ เพราะเรารู้จักร่างกายเราดี แต่ปัญหาอยู่ที่เรามีความรู้หรือไม่มีความรู้ แล้วเราจะใช้สมุนไพรใช้หมากไม้ใบหอมใช้ธรรมชาติบำบัดอย่างใด อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับการที่เราจะมีความรู้มาฝากสำหรับสมาชิก GoodIdeaTV เจ้า